เรียบร้อย ตัวนี้ไม่ทันถ่ายนะครับ ตกจากยอดไม้ลงมาเลยนะ หัวตัดนะครับ นัดแรกตัวแรกอ้าว อ้าวอ้าว ไม่ทันถ่ายนะครับตัวนี้ นัดแรกลองยิงดูเฉยๆนะครับไม่คิดว่าจะโดนนะ วอร์มเฉยๆนะ แต่ก็ได้ตัวแล้วนะครับ เขาชวา หนึ่งตัว ตัวแรกตัวแรกตัวแรก โดนแล้วนั่นน่ะโดนแล้วโดนตกแล้วครับล่วงแล้วครับผม ล่วงล่วงล่วงโดนนะครับเมื่อกี้ อุ้ย ล่วงแถวนี้แหละเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ย อ้าวหาไม่เจอ ไหนวะ เรียบร้อยครับผม เขาใหญ่นะครับเข้าจุดตายเลย นิ่ง นะครับ เมื่อกี้ยิงโดนไปตัวแล้วหาไม่เจอมันบินเข้าป่าไปไหมครับ นี่ครับ เต็มๆครับเขาใหญ่ ลุยต่อ นัดนี้ ตกไหนแล้ว รำคาญกันมาซอบแบบแปะนี่หรอ <laughs> ตะกี้มันแถวนี้มันก็บ่
ตกปากโคนี่ โอ้อย่างนี้
ตกลงโม่งนี่เห็นนี้ ยิงเป็นตกแล้วนะครับได้ตัวมันมาได้ตัวแล้วมันรู้สึกบดีนะ
พุ่นจะยากว่าดินบ่
ฮะ
ยินดินพุ่นที่ตายดีเด้อ
เอ๊ะ
เพราะตะบ่
เอาหน่อยมาก่อน
ตัวห้อมพอเด้อ มันดินท่านี้จะ
โอ้แต่ที่ลงเต็มอกขนาดนั้น
ที่ตาย มันพึบอยู่จะ
ทะลุเลยนะนั่นลูกเหล็กนี่เนี่ย
อัน
ใช่ลูกเหล็กเด้อ เรียบร้อย ตกในนี่อีกแล้ว โอ้มันเข้าไปไม่ได้ครับทุกคน เอาเข้าก็เข้าวะ ยิงเขาตกแล้วต้องหาให้เจอสิ หาไม่เจออีกแล้ว ปัญหาคือเวลามันโดนปีกแล้วมันตกแล้วมันไม่ตายครับมันยังเดินได้อยู่แล้วเรามาหามันหาไม่เจอนะผมเซ็งกับตรงเนี้ย เลงหัวก็ยังโดนปีกนะเมื่อกี้ หาไม่ได้แล้วครับ ข้างในก็เป็นน้ำ ยางขาด ยางขาด นกยังอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง นกยังอยู่นะครับนกยังไม่ไปไหนนะ รอพร้อมแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเขาใหญ่ตัวยังใหญ่เลย อุ้ยไม่โดนครับ เรียบร้อย โดนแล้วนะ โอ้ไปตก ที่ไหนไม่รู้โดนแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ไปตกในป่าอีกแล้วเข้าไม่ได้ด้วยเพราะว่าป่าตรงนี้มันเป็นน้ำนะครับมันเดินไม่ได้นะ ถ้ามันตกตรงนั้นผมเดินไปได้อยู่เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่น้ำนะครับ โอ้เสียดาย เขาชวาอยู่บนสายไฟนะครับ ไม่โดนไม่โดน เรียบร้อยครับตก เต็มเต็มครับเต็ม ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวซ้อมก่อน อ๋อตายหรือยังเนี่ย โอเคตายแล้วนะครับไม่ต้องซ้ำ นัดแรกไม่โดนนัดที่สองโดนนะครับ ใกล้ๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะแบ่งนกให้ลุงเขาไปลาบนะครับ นกเขาชวา สามตัวเนาะเอาไปลาบ
เท่าไหร่น่ะ
เอาไปเลยไปบ่ได้เลย
ฮะ
คือบ่ได้
เออมัมขอบคุณนักๆมัม
ครับผมมาเจอกันเดี๋ยวผมจะมายิงแถวๆนี้ล่ะผมเป็นลูกเขยจ่าพลนี่
เออ เอออ่าน
ครับ
เออผมอยากแก่นน้ำเลยนะ
เดี๋ยวนี้ผมเอาไว้ให้ลูกผมตัวหนึ่ง
อ่าน
ครับ โอเค
โอเค
<laughs> ครับ
เก่งมาก
เรียบร้อย ยิงทะลุพุ่มไม้ไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับตก จะเจอไหมตัวนี้ นี่ไง เจอแล้ว เสียดายตัวแรกเมื่อกี้ครับที่ยิงตกฝั่งนู้นนะ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ เดินไปเอา ไกลด้วย ตรงกับมอไซค์ ตรงนี้ ผมยิงแบบ ผมเคยยิงโดนหลายตัวนะตรงเนี้ยแม่หาโคตรยากแต่รอบนี้น่าจะหาเจอแล้ว เพราะว่าผมเอามอไซค์จอดไว้ตรงกับที่นกตกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้หลายศพแล้ว <laughs> บางครั้งก็รู้สึกแย่นะครับเวลาเรายิงเขาแล้วก็เราหาเขาไม่เจอ ผมก็แค่อยากเอาเขามากินนะครับ นี่ง่าย อีกหนึ่งตัวนะครับเขาชวา ยิงเพลินเกินห้ามใจหัวตัดนะครับ ยิงโคตรมัน นึกว่าฝีมือจะตกมากไปกว่านี้ซะแล้วนะครับ ปรากฏว่า ยังพอยิงได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อน ลุย คิปเปอร์นะครับ ภาษาคำเมืองวันนี้คิปเปอร์ก็คือขี้โคลนนะครับ ไป เรียบร้อย บินขึ้นบินขึ้นอยู่แกบินขึ้น เฮ้ย เกือบไม่อยู่นะครับเกือบไม่อยู่ หัวตัดนะครับSlingshot แบรนด์ดังที่สุดในประเทศไทยเราตอนนี้แล้วนะครับตอนนี้ ผมจะทำให้แบรนด์นี้ดังไปทั่วโลก นั่นแน่ แปะกับบอกกันเด้อ เขาย่อยเขาชวาน่ะ แต่เขาไฟมาได้นะเขาไฟพี่ก็ไหม นี่ก็ยิงมาได้น่ะสัตว์สงวน ขี้เกาะอยู่แต่นี่ กระปูด น่อดูตอนหันมันน่ะ เดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อตัวฟังไปเด้อ ตัวอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวก็เด้อไอ้หันตัวนึงอยู่ โอ้โดนป่ะ โอ้ใครจะยิงตัวนั้น บินไปแล้วเก็บตัวห้าแม่กัน เรียบร้อย เอารถเครื่องจอดแบบสองกันเลย อย่างเหรอ เป็นแบบสาม เป็นแบบสาม อ๋อ เฮ้ยเข้ามาช่วยไอ้ซอเฮ้ย มันมาตกเตะตั้งนานๆกี้เนี่ยเตะได้อยู่แค่ผมเนี่ย นี่ไหนปะ ออมแล้ว มันเตียวเยอะอยู่นะไอ้พออะไรนะมันสเวลลงมาได้ตะกี้มันจะตกเลยตะกี้น่ะ ไหนหูวะ
ในประตูไม่ได้
ออมแล้วเฮ้ย เสียดายอ่ะยิงต้นตกแล้วเนี่ย
ตกอย่างนี้
เสียดายอ่ะ เรียบร้อยนี่ละตกของเต้น่ะ โอ้ โดนแล้วครับ เขาใหญ่ต้องรีบวิ่งลงมางั้นไม่เห็นนะครับนี่ โอ้ Slingshot หัวตัด
สวัสดีครับบางคนที่
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปยิงนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จริงๆวันนี้เราจะได้9ตัวนะครับแต่ว่าผมเอาคือ ลุงนะครับไป3ตัวเนาะลุงที่เปิ้ลมาพอผมยิงนกเนาะเปิ้ลก็บอกว่าเปิ้ลอยากได้นกเกาะผมก็แบ่งให้แกไป3ตัวไม่ได้ขายนะครับแบ่ง ยิงได้กับแบ่งได้ครับผมโอเควันนี้เราก็จะได้นกอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 6ตัวครับ นี่เป็นนกเขาชวา กับนกเขาใหญ่นะครับ นกเขาชวากับนกเขาใหญ่6ตัว นะครับรวมเป็น6ตัวเขาชวา4เนาะเขาชวา4เขาใหญ่2นะครับ เขาใหญ่2แล้วก็เขาชวา4นะครับเขาชวา4เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารกินกันนะครับแต่
พ่อจะไป
ผมคงไม่ได้ถ่ายคลิปทำอาหารให้ดูนะครับเพราะ บ่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าผมต้องดูลูก2คนแล้วก็ตอนนี้มันก็ เวลามันก็แรงแล้วนะครับผมออกไปประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนาะก็ปิกบ้านแรงพอดี โอเค ตัวที่ชาวใจล่าวันนี้นะครับก็ นี่นะครับ ยิงเพลินเกินห้ามใจในตัวนี้นะครับ หัวตัดแบรนด์อาร์ Slingshot นะครับแบรนด์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แล้วนะครับ ขายอยากได้ก็ ต้อง pre-order เท่านั้นนะครับตอนนี้ก็มี pre-order เข้ามา2ตัวแล้ว รอมา2เดือนแล้วนะครับยังบ่ ถึงเตื้อเพราะว่า ตอนนี้ประเทศเวียดนามพอเปิ้นเปิดประเทศปุ๊บมันก็มีปัญหาเรื่องคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนาะเปิ้นก็เลย ปิดประเทศแถมทำให้มันจะส่งช้า ขึ้นกว่าเดิมแถมน้อยหนึ่งนะครับแต่ก็ได้ของแน่นอนครับ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งตัวเนอะโอเคเดี๋ยว นี่ไฟถอยหรือว่าลูก เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็วันนี้เหนื่อยมากแล้วทำงานหลายอย่างตัวแล้วก็รีบออกมายิงนกคือทุกคนตัวเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปยิงนกมาประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วเนาะก็ทุกคนก็ท้วงถามเข้ามาว่า เมื่อไหร่จะออกไปยิงนกสักทีรอนานแล้วนะครับพี่ ก็วันนี้ก็พยายามออกไปหานกขึ้นแล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับตอนนี้ก็จะ 8,000 ซับแล้วนะครับขอบคุณครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย